แค่นี้ค่ะ แซ่บ แซ่บเวอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มต้มยำไก่บ้าน อีสานพาแซ่บค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรับชมวิธีการทำต้มยำไก่บ้าน โดยสูตรของคุณย่า แล้วคุณย่าของเราก็คือ ก็คือ
ค่ะนี่ก็จะเป็นการมาเก็บวัตถุดิบในการทำต้มไก่บ้าน ในส่วนของพืชผักสวนครัวที่เราได้ปลูกไว้ภายในบ้านนะคะ ต่อไปจะเป็นการนำวัตถุดิบที่เราเก็บมาไปล้างทำความสะอาดกันนะคะ ต่อไปมาฟังสรรพคุณวัตถุดิบกันเลย เนื้อไก่บ้านเป็นไก่ที่เลี้ยงเอง และเนื้อไก่บ้านจะมีความอร่อยเป็นพิเศษ ไก่หนุ่มสาวจะเนื้อนุ่ม ส่วนไก่ที่แก่จะมีความหยาบ หากต้มจนเปื่อยจะอร่อยมาก หรือสามารถนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นก็อร่อยเช่นกัน มะเขือเทศช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นสดใสไม่แห้งกร้าน มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร เห็ดนางฟ้ามีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหวัด ช่วยป้องกันอาการเลือดออกตามไรฟัน และโรคเหงือกได้อีกด้วย ใบมะกรูดช่วยแก้ไอ แก้อาการอาเจียนเป็นเลือด แก้อาการช้ำใน ใบมะกรูดอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยในการชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็ง และช่วยต่อต้านมะเร็งได้ ต้นหอม วิตามินเอจากต้นหอมช่วยบำรุงสายตาและสมอง ช่วยป้องกันการอักเสบและป้องกันโรคภูมิแพ้ได้ พริกช่วยลดน้ำหนัก ทำให้อารมณ์ดี ช่วยให้เจริญอาหาร บรรเทาอาการปวด บำรุงสายตา ช่วยให้จมูกโล่ง หายใจสะดวกขึ้น เสริมสร้างภูมิต้านทาน ลดน้ำตาลในเลือด ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้น ควบคุมคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคโลหิตจาง ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ข่าอ่อน เป็นยาขับลม บำรุงธาตุ เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยบรรเทาอาการไอ ช่วยย่อยอาหาร แก้บิด แก้ปวดท้องจุกเสียด ตะไคร้เป็นยาขับลม แก้ท้องอืดแน่นจุกเสียด มะขามเปียก รสเปรี้ยว ช่วยฟอกเลือดและลดความอ้วน เป็นยาระบาย ช่วยลดอุณหภูมิในร่างกาย บรรเทาอาการไข้ ผักขึ้นฉ่าย ช่วยลดไขมันในเลือด ป้องกันภาวะความดันโลหิตสูง และโรคหลอดเลือดหัวใจ ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่วยขับปัสสาวะ และป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ผักชีฝรั่งมีสรรพคุณทางด้านเภสัชวิทยาได้หลายอย่าง เช่น ใบและใบอ่อนใช้เป็นยาแก้ท้องอืด บำรุงกระดูกและฟัน แก้อาการหวัด แก้ท้องเสีย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลำต้นช่วยลดระดับความดันโลหิต บำรุงผิวพรรณ ใช้เป็นยาขับถ่าย ขับลม ทำให้เล็บเส้นผมแข็งแรง
มาหันนี้จังหน่อยดูมันยาวโผล่หรือว่า
ตะไคร้ค่ะ
หันมาหันนี้สั้นๆเออเออ ตะกรุด
ใส่ตะไคร้ที่หั่นไว้ลงไปในหม้อ ตามด้วยใส่ใบมะกรูดที่ฉีกไว้
นี่ค่ะ อืม แล้วก็ใส่อะไรต่อ
เดี๋ยวที่นี่ก็เอาไก่ใส่ชามใส่ไปด้วยนะเทไก่
แล้วก็ใส่ไก่เตรียมที่จะเอาลงหม้อนะคะ
อืม เทลงไปไม่ต้องคน
นำไก่ที่สับไว้ใส่ลงไปในหม้อโดยไม่ต้องคน
เทไก่ลงไปเลย อืม
ใส่อะไรลงไปก่อนคะ
น้ำมะขามใส่ลง
ต่อด้วยใส่น้ำมะขามเปียก
เครื่องมากกว่าไก่ เครื่อง
ว้าว
เครื่องมากกว่าไก่ใส่
น่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคนดูสิคะต้มไก่บ้านของเรา ค่ะแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ ใส่เลยค่ะ
เติมเกลือเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วใส่น้ำมะขามเปียกเพิ่มรสเปรี้ยว
โอเคค่ะ วัตถุดิบสุดท้ายของพวกเราก็คือใส่ผักนะคะ
ใส่ลงไป เต็มมาขนาดเนาะเบิดเลยนี่ <laughs> นี่จะตักเต็มหม้อ
แล้วก็คุณย่าก็จะโคนเคลเคล
ไอ้เรา กุเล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 ก็จบจบจบแค่นี้ค่ะแซ่บ แซ่บเวอร์